เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อ 60 กว่าปีที่แล้วในยุคที่คอมพิวเตอร์ยังคิดเลขผิดๆถูกๆอยู่เลยแต่ว่าทาง NASA ก็อยากส่งคนขึ้นไปบนอวกาศแล้วการคำนวณที่พวกเขาใช้ก็ได้มาจากคนทั้งนั้นและพวกเธอก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของ NASA แต่ปัญหาก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเป็นพวกผิวสีและในยุคนั้นยังเป็นยุคที่มีการเหยียดสีผิวกันอยู่เลยและด้วยความเก่งของพวกเธอทุกคนสุดท้าย NASA ก็ต้องยอมรับว่าพวกเธอคิดเลขเก่งกว่าคอมพิวเตอร์จริงๆและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Hidden Figure ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ในปี 1926 ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่มีการเหยียดเชื้อชาติกันอยู่ แน่นอนว่าพวกผิวดำแทบไม่มีสิทธิ์ในการรับการศึกษาเลย แล้วมันก็มีโรงเรียนแค่ไม่กี่แห่งเท่านั้นที่จะรับคนผิวดำเข้ามาเรียน และเด็กผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าแคทเธอรีน พ่อแม่ก็รู้ว่าเธอเป็นเด็กที่มีความฉลาดทางด้านคณิตศาสตร์มาก พ่อแม่ก็เลยอยากจะส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือดีๆ และด้วยความเก่งของแคทเธอรีน เธอก็เลยได้มีโอกาสเลื่อนชั้นเร็วกว่าคนอื่น พอครูมาเห็นครูก็เลยลองของสักหน่อย ครูก็บอกว่าลองแก้สมการข้อนี้ให้ดูหน่อย แล้วแคทเธอรีนไม่ใช่แค่แก้สมการนี้ได้อย่างเดียว เธอยังอธิบายให้คนอื่นฟังอีกว่าสมการนี้คืออะไร แล้วในปี 1961 แคทเธอรีนเธอก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ NASA แล้วตอนนี้เธอก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีก2คน ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้มีชื่อว่าแมรี่ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ซ่อมรถอยู่ก็มีชื่อว่าโดโรธี และตอนนี้ทั้ง3คนก็รถเสียอยู่พอดีเลย แล้วแถมวันนี้ยังเป็นวันเริ่มงานวันแรกอีก แมรี่ก็กล่าวว่าจะโบกรถให้คนมาช่วยสักหน่อย แต่คนที่ขับรถผ่านมาก็ดันเป็นตำรวจคนนี้อีก ในช่วงนั้นใครแค่ผิวดำก็โดนหาเรื่องแล้ว ตำรวจเองก็ไม่ชอบ แล้วพอมาถึงตำรวจก็ขอดูบัตรประชาชนก่อนเลย ทั้ง3คนก็ยื่นบัตรทำงานที่ NASA ให้ดู ใช่เหรอพวกเอง3คนทำงานที่ NASA เหรอ ถามจริงนี่พวก NASA จ้างพวกคุณไปทำอะไรเนี่ย แคทเธอรีนก็บอกว่าจ้างพวกเธอ3คนไปปล่อยจรวด แล้วในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อเมริกาแข่งกับโซเวียตพอดี พวกเขาก็แข่งกันว่าใครจะปล่อยจรวดขึ้นไปบนอวกาศได้ก่อน ด้วยความรักชาติตำรวจคนนี้ก็รู้สึกว่าอเมริกาต้องแพ้ไม่ได้ แล้วถ้าพวกคุณทำงานอยู่ที่นั่นจริง เพราะงั้นเราต้องเอาชนะพวกโซเวียตให้ได้ แล้วนี่รถซ่อมเสร็จหรือยังเนี่ย โดโรธีก็บอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเธอขอ spark รถอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จเลย แล้วเธอก็หยิบไขควงมาช็อตแบตเตอรี่จนรถมันติด ตำรวจก็ถามว่านี่จะให้เขาขับรถนำไปส่งไหม พวกคุณน่าจะทำงานสายกันแล้วมั้งเนี่ย แมรี่ก็บอกตำรวจว่าจัดไปเลย แล้วตำรวจก็ขับรถนำทั้ง3คนจนมาถึง NASA แล้วหลังจากที่โซเวียตแข่งขันกับอเมริกามาได้สักพักหนึ่ง ตอนนี้ทางโซเวียตก็ปล่อยยานอวกาศสปุกนิก 4 ได้สำเร็จ แล้วพวกเขาก็นำหน้าอเมริกาไปก้าวหนึ่ง แล้วไม่ใช่แค่เรื่องยานอวกาศอย่างเดียว รัสเซียยังส่งดาวเทียมขึ้นไปด้านบนอวกาศได้อีก แล้วตอนนี้พวกเรา NASA ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เราจัดตั้งโครงการอวกาศขึ้นมาแต่ไม่เคยส่งอะไรขึ้นไปข้างบนได้สำเร็จเลย แล้วที่ทางอเมริกากลัวก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าโซเวียตก้าวหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกสักพักประเทศเราก็คงหนีไม่พ้นระเบิดจากโซเวียต แล้วพวกเราก็จะตอบโต้อะไรพวกมันไม่ได้เลย ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเฮริสัน เขาก็เป็นหัวหน้าทีมดูแลโปรเจกต์อวกาศของ NASA ตอนนี้เขาอยากได้นักคำนวณที่วิเคราะห์เลขาคณิตเก่งๆได้สักคนหนึ่งถามจริงนี่NASAทั้งตึกนี่หาไม่ได้สักคนเลยเหรอเลขาก็บอกว่าเดี๋ยวหาให้เลยแต่ว่าต้องเขียนคำร้องก่อนและส่วนทางด้านพวกของแคทเธอรีนที่มาทำงานคนที่ทำงานอยู่ที่ตึกนี้ก็มีแต่คนผิวสีทั้งนั้นซึ่งคนที่เป็นหัวหน้าแผนกนี้ก็ไม่มีเลยแต่ว่าก็ได้โดโรธีทำงานเป็นหน้าที่หัวหน้าแทนไปก่อนจากนั้นมิเชลเธอก็เดินมาที่ห้องนี้เธอบอกว่าที่โปรเจกต์อวกาศต้องการนักคำนวณเลขาคณิตอย่างด่วนที่สุดโดโรธีก็นึกออกอยู่คนหนึ่งถ้าเรื่องนี้ต้องยกให้แคทเธอรีนเลยแต่ว่าการเรียกตัวเธอไปครั้งนี้เป็นการเรียกตัวแบบถาวรหรือว่าชั่วคราวมิเชลบอกว่าแน่นอนเรื่องนี้มันต้องชั่วคราวเพราะว่าเราไม่รับคนผิวสีเข้ามาทำงานกับเราถาวรหรอกโดโรธีก็สงสัยอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเธอยื่นใบสมัครของหัวหน้าแผนกไปแล้วตอนนี้พวกเขาพิจารณาให้เธอเป็นหัวหน้าแผนกได้หรือยังเพราะว่าช่วงนี้เธอก็ทำงานแทนหัวหน้าแผนกคนเก่าที่ลาออกไปหมดเลยมิเชลก็บอกตามตรงว่าไม่มีทางมันก็อย่างที่พวกคุณรู้ว่าพวกเราไม่มีทางให้คนผิวสีได้เป็นหัวหน้าแผนกหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้แผนกของคุณก็ราบรื่นดีไม่ใช่เหรอเพราะงั้นเรื่องหัวหน้าก็คงไม่จำเป็นและส่วนแมรี่ที่เอาเอกสารมาส่งตอนนี้ทางทีมวิศวกรก็กำลังทดสอบแอโรไดนามิกอยู่เลยแน่นอนว่าการทดสอบครั้งนี้ก็พลาดไปน็อตที่ยึดแผ่นเหล็กเอาไว้ก็หลุดเกือบหมดแล้วคนที่เป็นหัวหน้าทีมวิศวกรที่นี่ก็มีชื่อว่าไซเลนกี้ตอนแรกเขาก็เปลี่ยนจากแผ่นเรียบมาเป็นแผ่นริ้วๆแบบนี้มันทำให้ตัวแคปซูลมีความเสถียรมากกว่าเดิมแต่แรงเสียดทานของมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันแล้วตำแหน่งที่มีปัญหาส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ทางด้านหลังของไอพ่นชะลอแรงไซเลนกี้ก็บอกแมรี่ว่าให้สรุปเรื่องนี้ให้เขาฟังหน่อยเธอก็บอกว่าบริเวณที่อยู่ใกล้กับไอพ่นจะอยู่ใกล้กับความร้อนและด้วยความที่อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเราควรพิจารณาตัวยึดแบบอื่นนอกจากน็อตดูไหมไซเลนกี้ก็เห็นด้วยเลยเขาก็รู้ว่าแมรี่เป็นคนเก่งแล้วแมรี่ก็เป็นคนที่มีหัวสมองของวิศวกรเพราะงั้นเธอน่าจะไปเป็นวิศวกรมากกว่าดีกว่ามานั่งคำนวณอยู่หน้าคอมแบบนี้ซะอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีโครงการฝึกอบรมวิศวกรที่กำลังเปิดอยู่ด้วยเขาก็อยากให้แมรี่ลองไปสมัครดูแมรี่บอกว่าคุณไม่รู้หรือไงว่าคนผิวดำไม่มีทางได้เป็นวิศวกรหรอกและส่วนแคทเธอรีนตอนนี้เธอก็ถูกเรียกตัวมาที่โปรเจกต์อวกาศมิเชลก็มาบอกกฎการทำงานของที่นี่ให้ฟังอันแรกก็คือใส่กระโปรงยาวจนเลยเข่าแล้วก็ห้ามใส่เครื่องประดับทุกอย่างยกเว้นไข่มุกและหัวหน้าของคุณก็มีชื่อว่าแฮร์ริสันเพราะงั้นแคทเธอรีนห้ามคุยกับแฮร์ริสันเด็ดขาดยกเว้นแต่ว่าแฮร์ริสันจะมาคุยกับแคทเธอรีนเองที่สำคัญเลยพวกเราไม่เคยดึงคนผิวสีมาทำงานที่นี่มาก่อนเพราะงั้นห้ามทำให้เธอขายหน้าเด็ดขาดแล้วพอแคทเธอรีนเข้ามาในห้องทุกคนก็ต้อนรับดีเหลือเกินบางคนก็เข้าใจผิดว่าเธอเป็นภารโรงมาเก็บขยะเธอก็บอกว่าเธอเป็นนักคำนวณที่ถูกเรียกตัวมาที่นี่ผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกเลยว่าคุณแฮร์ริสันคงไม่ใจดีกับคุณแน่เพราะงั้นคุณคงอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานกูก็แค่จะถามว่าโต๊ะทำงานกูอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองแต่ละคนที่ต้อนรับดีจังเลยแล้วพอแฮร์ริสันเจอแคทเธอรีนเขาก็ถามว่าแน่ใจนะว่าคนนี้คิดเลขเป็นงั้นขอลองของสักหน่อยแฮร์ริสันก็ถามว่านี่คุณหาค่าเฟรม mainframe ในข้อมูลนี้ได้ไหมเธอก็บอกว่าได้แค่หาเซตเชิงตั้งฉากเองการหาแบบแกมชนิดดีกว่าหาแบบยูเรเดียนอีกอ๋อเขาเป็นเว้ยเก่งด้วยแฮร์ริสันก็บอกว่าดีเลยงั้นเขาต้องการให้ข้อมูลมันเสร็จวันนี้และเขาก็อยากให้แคทเธอรีนช่วยตรวจคำนวณคนอื่นบางครั้งให้หน่อยถ้าคนในที่นี้คิดคำนวณมาถูกจริงเราคงไม่มีปัญหาเรื่องแผ่นเหล็กหลุดออกมาจากกระสวยหรอกและคนแรกที่แคทเธอรีนต้องตรวจการคำนวณก็คือพอ แล้วก่อนที่พอจะเอาการคำนวณมาให้แคทเธอรีนตรวจเขาก็แอบขีดข้อมูลออกบางส่วนจากนั้นก็โยนงานของเขาให้แคทเธอรีนพอมั่นใจว่าการคำนวณของเขาไม่มีทางผิดหรอกไม่ผิดนะเข้าใจแต่โยนทำไมเนี่ยกูตกใจพอเปิดดูก็ชัดเลยขอโทษนะคะไอ้ส้นตีนนี่คุณเล่นขีดค่าออกมาเลยแล้วกูจะตรวจยังไงเนี่ยก็ข้อมูลที่เขาขีดค่ามันเป็นความลับไงตรวจเท่าที่ตรวจได้ก็พอพอทำงานได้สักพักหนึ่งแคทเธอรีนก็อยากเข้าห้องน้ำขึ้นมาเธอก็เลยเดินไปถามรูทว่าห้องน้ำหญิงอยู่ที่ไหนรูทก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันห้องน้ำสำหรับคุณมันอยู่ตรงไหนบ้างคือในยุคนั้นมันจะมีการแยกห้องน้ำระหว่างคนผิวสีขาวกับคนผิวสีดำด้วยพอแคทเธอรีนจะวิ่งไปเข้าไอ้พวกนี้ก็มองหน้าเธอแปลกๆเธอก็เลยต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำที่ตึกของตัวเองพอเข้าห้องน้ำเสร็จเธอก็ต้องวิ่งกลับมาอีกและระหว่างที่ทำงานแคทเธอรีนก็มากดกาแฟกินตอนแรกเธอก็งงว่าทำไมทุกคนมองหน้าเธอแปลกๆพอคิดไปคิดมาเธอก็รู้แล้วว่าทำไมเพราะว่าเธอดันไปกินกาแฟที่เดียวกับคนพวกนี้แล้วแคทเธอรีนเธอก็นั่งสรุปสูตรจนค่ำทุกคนตอนนี้ก็กลับบ้านไปหมดพอเธอทำงานเสร็จเธอก็เอางานของเธอไปให้แฮร์ริสันแต่ว่าเขาก็ดันโยนงานของเธอทิ้งลงถังขยะแฮร์ริสันบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกงานของแคทเธอรีนนะแต่ว่าไองานที่แคทเธอรีนส่งมาเขาเองก็ให้คนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นคิดมาแล้วเหมือนกันสิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากให้ทุกคนมองข้ามตัวเลขพวกนี้ไปให้หมดเพื่อเป็นการตอบคำถามที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะถามอะไรและเขาก็ต้องการการคำนวณที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คำนวณสิ่งใหม่ขึ้นมาพวกเราก็คงทำได้แค่อยู่ที่บนโลกพูดเสมือนกูจะเข้าใจเลยแคทเธอรีนเธอก็ขอตัวกลับก่อนวันนี้เธอก็โดนมาหนักจริงๆทั้งพวกผิวขาวที่คอยดูถูกเธอแล้วก็หัวหน้าใหม่ของเธอที่ไม่แม้แต่กระทั่งจะอ่านงานของเธอสักหน้าหนึ่งทั้งๆที่เขาเองเป็นคนสั่งให้เธอทำแล้วพอแคทเธอรีนออกมาจากออฟฟิศเพื่อนของเธอสองคนก็ยืนรออยู่แคทเธอรีนเองเธอก็บ่นเรื่องของเธอเหมือนกันเพราะว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยมาทำงานสายแม้แต่ครั้งเดียวเลยและแถมช่วงนี้เธอต้องทำงานเป็นหัวหน้างานอีกทั้งๆที่ตำแหน่งของเธอก็ไม่ใช่และแถมเงินเดือนก็ไม่ใช่ระดับหัวหน้าอีกแต่ก็พอเข้าใจอยู่ทั้งหมดเป็นเพราะว่าเธอมีผิวสีดำแคทเธอรีนเธอเองก็พอเข้าใจว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะทำงานอยู่ที่นั่นได้ถึง1อาทิตย์ไหมพอถึงช่วงวันอาทิตย์ทั้งแคทเธอรีนแมรี่แล้วก็โดโรธีทั้ง3คนก็มาที่โบสถ์อันที่จริงแคทเธอรีนเธอก็มีลูกสาวอยู่3คนแต่ว่าสามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเพื่อนทั้งสองคนของเธอก็เลยพยายามมองหาผู้ชายคนใหม่ให้กับเธอทั้งสองคนก็คิดว่าพันเอกจิมเนี่ยน่าสนใจดีแมรี่ก็เลยกวักมือเรียกพันเอกจิมมาที่นี่จิมเองก็เหมือนจะสนใจในตัวแคทเธอรีนเหมือนกันเขาก็ถามว่าแคทเธอรีนทำงานอะไรที่ NASA เหรอเธอก็เป็นนักคำนวณคนหนึ่งเนี่ยแหละตำแหน่งของเธอก็มีไว้เพื่อคำนวณการปล่อยตัวของจรวดแล้วก็การกลับมาของยานอวกาศจิมเขาก็นั้นไปถามว่านี่ NASA ให้ผู้หญิงทำงานตำแหน่งสำคัญขนาดนี้เลยเหรอแคทเธอรีนก็เข้าใจว่าจิมดูถูกผู้หญิงซะอีกตอนแรกจิมก็พยายามขอโทษเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยเพราะว่าจากที่ฟังแคทเธอรีนเล่าดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้มันน่าจะสำคัญแคทเธอรีนเธอก็บอกอะไรให้อย่างหนึ่งเธอเป็นนักเรียนหญิงนิโกคนแรกที่เรียนจบมหาลัยเวอร์จิเนียแล้วในวันปกติเธอก็คิดเลขทั้งวันอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วในวันปกติเธอก็วิเคราะห์ระดับนาโนเมตรทั้งแรงเสียดทานแล้วก็ความเร็วแถมยังต้องคำนวณตัวเลขเป็นพันๆชุดโดยใช้โคไซน์หรือว่า square root ก็ตามแต่และเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ถูกสั่งให้วิเคราะห์เลขาคณิตอีกทั้งหมดที่พูดมาเธอก็แค่จะบอกว่าเธอทำได้แค่นั้นแล้ววันนี้พวกนักบินอวกาศก็มาฝึกซ้อมบินที่ NASA พนักงานของ NASA แต่ละคนก็ออกมาต้อนรับ แล้วการต้อนรับก็แบ่งฝั่งกันชัดเจน ฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของคนผิวขาว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของคนผิวสี นักบินทุกคนที่ถูกเชิญมาร่วมโครงการนี้ พวกเขาส่วนใหญ่ก็มี IQ เกิน 130 กันทั้งนั้น แล้วมันก็มีนักบินคนเดียวที่มาจับมือกับคนผิวสีก็คือจอห์น จอห์นเขาก็แค่คิดว่าเขากะจะมาทักทายคนที่อยู่เบื้องหลังที่ส่งเขาไปอวกาศสักหน่อย หลังจากนั้นแคทเธอรีนเธอก็มาทำงานต่อ รอบนี้คนที่ทำงานก็จัดเตรียมกาแฟสำหรับคนผิวสีไว้ให้เธอโดยเฉพาะเลย และส่วนพอก็เหมือนเดิม เขาก็ให้เธอมาตรวจสอบการคำนวณของเขาเหมือนเดิม พอแคทเธอรีนเปิดเอกสารออกมาแม่งขีดค่าอีกแล้ว เธอก็ถามว่าจะให้เธอตรวจสอบอะไรเนี่ยมึงเล่นขีดค่าซะหมดเลยเนี่ย มันก็แค่ตรวจสอบไปตามพิธีการแค่นั้นเหรอแม่คุณ เพราะยังไงสิ่งที่พวกเขาคิดมามันก็ถูกอยู่ดี รอบนี้แคทเธอรีนก็เลยเอากระดาษส่องกับแสงไฟดู มันก็เลยทำให้เธอเห็นข้อมูลตัวหนังสือที่ซ่อนอยู่ขึ้นมา แคทเธอรีนเธอก็เลยเขียนสมการคำนวณเลขาคณิตใหม่อีกรอบหนึ่ง พอเฮนริกสันมาเห็นเขาก็ถามว่าใครเป็นคนเขียนสมการนี้ขึ้นมาเนี่ย จากนั้นแคทเธอรีนก็ถูกเรียกมาสอบสวนเลย เพราะว่าเธอคำนวณวงโคจรของยานอวกาศเลดโตน และผลที่เธอคำนวณมันก็ออกมาว่าไม่สามารถบินนอกวงโคจรได้ แล้วตัวเลขทั้งหมดถือว่าเป็นความลับสุดยอดของ NASA ทุกคนก็เลยอยากรู้ว่าแคทเธอรีนเอาตัวเลขพวกนี้มาคำนวณได้ไง ก็ผลทดสอบของเลดโตนที่ตกมาตลอดมันไม่ได้เป็นความลับไง แค่บินในวงโคจรเล็กพอได้ แต่มันก็รับน้ำหนักของแคปซูลไม่ไหว พองั้นเลดโตนถึงทดสอบเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านเลย เฮนริกสันก็ถามว่านี่คุณมีข้อมูลไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำแต่คุณก็คิดสมการพวกนั้นออกเนี่ยนะ แคทเธอรีนบอกว่าข้อมูลแค่ครึ่งเดียวก็พอ เพราะว่าตอนนี้เรารู้ระยะทางจากพื้นไปวงโคจร เรารู้น้ำหนักของเลดโตน เรารู้น้ำหนักของเมอร์คิวรี และส่วนความเร็วของเลดโตนก็มีบอกเอาไว้ เฮนริกสันก็สงสัยว่าแล้วรู้เรื่องจรวดแอตลาสได้ไง เธอก็แค่เอากระดาษส่องกับหลอดไฟแค่นั้นเอง เฮนริกสันก็ลองทำดูว่าเออว่าเห็นจริงด้วย ทีนี้คำถามสุดท้ายเลยแคทเธอรีน คุณได้เป็นสายลับของรัสเซียหรือเปล่าเนี่ย เธอก็บอกว่าไม่ใช่ งั้นก็โอเคเลยทางเราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกัน งั้นเขาจะให้ข้อมูลทุกอย่างที่แคทเธอรีนต้องการ แล้วก็ช่วยคำนวณแนววิถีใหม่ของแชปเพิร์ดให้ที อีกอย่างหนึ่งห้ามทุกคนปิดบังข้อมูลการคำนวณของเธออีก และระหว่างที่แคทเธอรีนมากินข้าวกับเพื่อน มิเชลเธอก็เดินมาหาแมรี่ เพราะว่าแมรี่อยากเป็นวิศวกร เธอก็เลยไปสมัครอบรมเป็นวิศวกร มิเชลก็บอกว่ารู้ไหมว่า NASA ไม่เคยรับผู้หญิงเป็นวิศวกรเลย และไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงผิวสีเลยด้วยซ้ำ อีกอย่างหนึ่งคนที่มีคุณสมบัติในการสมัคร อย่างน้อยต้องมีการศึกษาที่มากพอ แมรี่ถามว่าแล้วของเธอมันไม่พอตรงไหน ใบปริญญาของเธอก็มีเหมือนกับทุกคนที่นี่เนี่ยแหละ ก็เพราะว่าเราอยากได้ปริญญาชั้นสูงจากเวอร์จิเนียไง แล้วขั้นตอนในการสมัครมันก็เขียนเอาไว้ในนี้หมดนี่เธอไม่ได้อ่านหรือไง แมรี่ก็บอกทุกคนว่าเป็นแบบนี้อีกแล้ว ทุกครั้งที่พวกเราจะมีโอกาสได้ก้าวหน้า พวกเขาก็จะขยับเส้นชัยหนีพวกเราไปตลอด แล้วสำหรับคนที่อยากสมัครตำแหน่งนี้ แต่ว่าไม่ได้เรียนจบจากเวอร์จิเนียมา อันที่จริงมันก็มีหลักสูตรสอนเพิ่มเติมอยู่ แต่หลักสูตรนี้มันก็เปิดให้เฉพาะคนผิวขาวเรียนอยู่ดี สรุปต่อให้แมรี่จะเก่งยังไงเธอก็ไม่มีทางได้เป็นวิศวกร ทั้งหมดก็แค่เพราะว่าเธอผิวสีดำ แล้วปัญหาการเหยียดสีในช่วงนั้นก็รุนแรงมาก ขนาดน้ำดื่มสาธารณะก็ต้องแยกระหว่างคนผิวสีกับคนผิวสีขาว ห้องสมุดเองก็มีการแยกฝั่งเหมือนกัน รถเมล์เองก็แยกฝั่งคนนั่งเหมือนกัน และในวันที่ 12 เมษายน ปี 1961 โซเวียตก็ได้ส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปบนอวกาศได้สำเร็จ แล้วนักบินอวกาศคนนั้นก็มีชื่อว่ายูริกาการิน แล้วมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อเมริกาตามหลังโซเวียต แฮร์ริสันเขาก็เลยขอเรียกประชุมทีมทุกคน เขาก็มีคำถามมาถามทุกคนว่า ตอนนี้พวกเราได้ที่ 2 ในการแข่งขันวิ่งสลับคน 2 คนได้ยังไง เขาอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้รัสเซียมันนำห่างเราไปได้ก้าวหนึ่งตลอดเลย แล้วหลังจากนั้นการทดสอบจรวดของ NASA ก็มีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทุกครั้งก็ล้มเหลวหมดเลย แต่ว่าพวกเขาก็ยังคิดที่จะส่งจรวดขึ้นไปด้านบนอวกาศอีก นักบินอวกาศก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา และส่วนทางทีมวิศวกรก็ต้องช่วยกันระดมความคิด ว่าจะทำยังไงให้ยานอวกาศเสียหายน้อยที่สุด และตอนนี้ทาง NASA ก็ได้เครื่อง IBM มาใหม่ มันก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้คำนวณโดยเฉพาะ แต่ว่าปัญหาก็คือทาง NASA เองก็ยังเปิดเครื่องนี้ไม่ติดเลย แล้วเครื่อง IBM ก็สามารถคำนวณตัวเลขได้ถึง 24,000 โจทย์ใน 1 วินาที แล้วทีมของโดโรธีก็มีหน้าที่ติดตั้งโปรแกรมของ IBM เธอก็ลองมาเช็คเครื่องนี้สักหน่อย แล้วเธอก็เห็นว่าทำไมพวกเขาเสียบผิดที่เนี่ย โดโรธีก็เลยเสียบสายใหม่และเครื่อง IBM มันก็ทำงาน และส่วนทางด้านแมรี่เธอเองก็อยากเป็นวิศวกรเหมือนเดิม เธอก็เลยไปยื่นเรื่องนี้ต่อศาล แล้วศาลก็อนุมัติให้แมรี่ได้เข้าเรียน แต่ว่าเธอต้องนั่งอยู่แถวหลังสุดเท่านั้น และส่วนทางแฮร์ริสันที่กำลังรีบทำโปรเจกต์ให้มันสำเร็จ เขาก็เห็นว่าแคทเธอรีนไปไหนเนี่ย แล้วตอนนี้แคทเธอรีนกำลังวิ่งมาที่ออฟฟิศหลังจากที่เธอไปเข้าห้องน้ำมา พอแคทเธอรีนกลับมาแฮร์ริสันก็ถามว่านี่คุณหายไปไหนทุกวันวันละ 40 นาทีเนี่ย เธอก็บอกว่าเธอไปเข้าห้องน้ำมา พูดแบบนี้ใครจะไปเชื่อ บ้าเปล่าคนไรเข้าห้องน้ำตั้ง 40 นาที เอ้าก็ที่นี่ไม่มีห้องน้ำให้เธอไง อย่าว่าแต่ที่นี่เลยทั้งตึกนี้ไม่มีห้องน้ำให้เธอเข้าเลยด้วยซ้ำแล้วเธอต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำที่ตึกทางตะวันตกตลอด มันก็อยู่ห่างจากที่นี่ไปตั้ง 500 เมตร แล้วกฎการแต่งตัวของที่นี่บอกไว้ว่าอะไร เราต้องใส่ส้นสูงแล้วต้องใส่กระโปรงคลุมเข่า แล้วคิดว่าการที่เธอวิ่งไปกลับแบบนี้มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ จักรยานก็ไม่ให้เธอใช้ขนาดจะชงกาแฟยังไม่ได้เลย เพราะงั้นเรื่องทั้งหมดเธอก็ขอโทษด้วยที่เข้าห้องน้ำนานไปหน่อย แคทเธอรีนด่าทีนี่เงียบกันทั้งห้องเลย แฮร์ริสันเขาก็รู้สึกได้แล้วว่าเรื่องนี้มันเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยมาดึงสติกเกอร์ที่ถ้วยกาแฟที่เขียนว่าคนผิวสีออกไป จากนั้นก็มาทุบป้ายห้องน้ำสลับคนผิวสีทิ้ง แฮร์ริสันก็ถามทุกคนว่าเป็นแบบนี้จบหรือยัง รอบนี้ไม่มีห้องน้ำสลับใครทั้งนั้น มันมีแค่ห้องน้ำให้คนใช้อย่างเดียว พองั้นครั้งหน้าก็เลือกห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดซะ และในวันที่ 5 พฤษภาคมปี 1961 มันก็เป็นครั้งแรกที่ NASA จะส่งนักบินอวกาศขึ้นไปด้านบนวงโคจรของโลก และนักบินที่ถูกส่งไปครั้งนี้ก็มีชื่อว่าอลันเชฟเพิร์ด ทุกคนทั่วประเทศก็มาลุ้นกันว่ามันจะสำเร็จไหม แล้วหลังจากที่ปล่อยยานฟรีดอม 7 ไปได้ไม่นาน อลันก็รายงานกับ NASA ว่า ตอนนี้เขาขึ้นมาที่อวกาศอย่างปลอดภัย แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ NASA ปล่อยยานอวกาศที่มีคนอยู่ได้สำเร็จ และเนื่องจากความสำเร็จครั้งนี้ ประธานาธิบดีจอห์นเคนเนดีเขาก็เลยอนุญาตให้ NASA ทำโปรเจกต์อวกาศต่อไปได้ และส่วนทางด้านแคทเธอรีนตอนนี้เธอก็อยากทำแนววิถีการโคจรของจอห์นเกน เพราะว่าจอห์นเกนจะถูกส่งไปด้วยจรวดแอตลาส ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มทำตอนนี้เลยเธอกลัวว่ามันจะไม่ทัน แฮร์ริสันก็บอกว่าให้ใจเย็นก่อนไหมถ้าเกิดว่าคำนวณวงโคจรขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่แค่การบวกเลขนับเลขนะแต่ว่ามันคือการสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาเลยพอก็ถามว่าเข้าใจถึงความยากของสูตรนี้ไหมเนี่ยทำไมเธอจะไม่เข้าใจมันก็เหมือนกับการที่เรายิงปืนลูกซองไปประมาณ1,000 ฟุตแล้วก็หวังให้ลูกกระสุนของปืนลูกซองมันลอดรูเล็กๆที่เรามองไม่เห็นและในวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1961 แคปซูลกัสคริปซัมก็ได้ตกมาที่โลกแต่น่าเสียดายที่ทางอเมริกาช่วยมาได้แค่นักบินอวกาศแล้วพวกเขาก็ปล่อยให้ยานแคปซูลตกลงไปใต้ทะเลจากนั้นพอก็อธิบายเหตุการณ์นี้ให้ทุกคนฟังจรวดแกตโตนที่มีแคปซูลแปะอยู่บนหัวจรวดอันนี้ก็ถูกส่งไปที่อวกาศถูกไหมแล้วหลังจากที่เชื้อเพลิงหมดจรวดก็ต้องถูกปลดออกจากแคปซูลแต่ด้วยที่ความเร็วของแคปซูลมีไม่มากพอมันก็เลยทำให้แคปซูลร่วงตกลงมาด้วยซึ่งเรื่องนี้เราก็รู้สูตรในการคำนวณอยู่แล้วเราก็แค่ส่งนักบินอวกาศขึ้นไปด้านบนจากนั้นเขาก็ตกลงมาเองแต่ว่าสูตรที่ใช้กับนักบินอวกาศที่ชื่อว่าจอห์นมันจะต่างจากนี้เรายังไม่รู้สูตรคำนวณในการหาวงโคจรรอบโลกเลยเราต้องทำให้ยานอวกาศมีความเร็วมากพอที่จะอยู่ในวงโคจรของโลกแต่ว่ามันต้องไม่เร็วเกินไปจนหลุดนอกวงโคจรและส่วนปัญหาเรื่องการเอายานกลับมาอีกสูตรคำนวณนี้ NASA เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันสรุปก็คือถ้ายังไม่รู้สูตรยานอวกาศที่เราจะส่งออกไปให้วนรอบโลกเราจะไม่รู้เลยว่าต้องเบรกที่ไหนจุดไหนเมื่อไหร่ยังไงเพื่อให้ยานกลับมาที่เดิมแล้วถ้าเกิดว่าเราดึงยานกลับมาเร็วเกินไปยานอวกาศก็จะไหม้ก่อนจะมาถึงโลกถ้าเกิดว่าดึงเขากลับมาช้าเกินไปนักบินอวกาศของเราก็จะลอยหลุดออกนอกโลกไปเลยแคทเธอรีนเธอก็ถามว่าถ้างั้นเราก็ต้องคำนวณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมวลเวลาน้ำหนักแรงเสียดทานแล้วก็แรงลมแน่นอนว่าข้อมูลพวกนี้ต้องเป็นข้อมูลที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าพอก็ให้ทุกคนคำนวณตามค่าที่เขาเขียนมาให้แคทเธอรีนเธอก็เลยเสนอว่าให้เธอไปร่วมประชุมกับเพนตากอนด้วยไหมเพราะว่าตอนนี้เธอไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยแล้วแถมข้อมูลที่คุณให้มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดพอก็บอกว่านี่แหละงานถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปและส่วนโดโรธีตอนนี้เธอก็มาตั้งโปรแกรมคำนวณเครื่อง IBM พอคนที่ดูแลเครื่องมาเห็นเข้าพวกเขาก็ถามเธอว่านี่มาทำอะไรเนี่ยโดโรธีบอกว่าเธอแค่มาตั้งโปรแกรมให้เองแล้วพอดูตัวเลขที่โดโรธีตั้งโปรแกรมคำนวณออกมาค่าตัวเลขพวกนี้มันก็ถูกหมดเลยขนาดพวกเขาเองยังตั้งโปรแกรมแบบนี้ไม่ได้เลยและส่วนแคทเธอรีนที่คำนวณเสร็จเธอก็เอาเอกสารมาให้พอดูพอก็บอกว่าข้อมูลตัวเก่าใช้ไม่ได้แล้วแหละตอนนี้พารามิเตอร์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเพราะงั้นไปคำนวณมาใหม่แคทเธอรีนเธอก็ไม่ไหวแล้วถ้าให้เธอทำงานแบบนี้ต่อไปมันก็เหมือนเสียเวลาเปล่าเล่นเปลี่ยนข้อมูลกันทุกวันแบบนี้สิ่งที่เธอคำนวณไปมันก็ไร้ประโยชน์เพราะงั้นให้เธอไปอยู่ในการประชุมด้วยดีกว่าไหมพอก็ยืนยันว่าไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยให้ผู้หญิงเข้าร่วมประชุมกันมาก่อนสุดท้ายแคทเธอรีนก็ต้องกลับไปคำนวณใหม่เหมือนเดิมแต่รอบนี้เธอก็ดันใส่ชื่อของเธอไปในผลคำนวณด้วยพอเห็นเขาก็ถามว่าจะใส่ชื่อลงมาทำไมเนี่ยเขาเคยบอกแล้วว่านักคำนวณไม่ต้องใส่ชื่อลงมาให้นิสันก็ถามว่ามีเรื่องอะไรนักหนาเนี่ยแคทเธอรีนเธอก็บอกตามตรงเลยว่าเธออยากเข้าร่วมประชุมด้วยเพราะว่าค่าพารามิเตอร์ในการคำนวณทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดเลยพอเธอทำงานเสร็จค่ามันก็เปลี่ยนอีกแล้วแล้วนี่เราจะส่งนักบินขึ้นไปบนอวกาศในอีกไม่กี่สัปดาห์แต่ตอนนี้เรายังคำนวณอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งให้นิสันก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ให้เธอเข้าไปข้างในอ่ะก็เพราะว่าเธอไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงด้วยเฮริสันก็งงว่าใครเป็นคนตั้งกฎพวกนี้ขึ้นมาวะและด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าของ NASA ที่นี่งั้นเขาจะยกเลิกกฎพวกนี้แล้วกันเพราะงั้นแคทเธอรีนเธอเข้ามาประชุมกับเขาเลยแล้วตอนนี้ปัญหาก็คือทางกองทัพต้องการจุดลงจอดที่ชัดเจนอย่างน้อยก็ประมาณรัศมี 20 ไมล์ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นเราจะกู้แคปซูลกลับมาไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้เองทาง NASA ก็ยังให้คำตอบมาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพารามิเตอร์ที่ใช้คำนวณเปลี่ยนแปลงเป็นรายวันเลยเฮริสันก็หันไปถามพอว่ารู้ไหมว่าแคปซูลเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่พอก็ยังเปิดข้อมูลดูอยู่เลยแคทเธอรีนเธอก็เลยตอบเองว่า 17,444 ไมล์ต่อชั่วโมงถ้างั้นตอนนี้เราก็รู้จุดที่จะเข้าจอดแล้วแล้วก็รู้ความเร็วของมันอีกสรุปเราหาตำแหน่งลงจอดของยานได้แล้วไม่ใช่เหรอพอก็บอกว่าตามทฤษฎีมันใช่แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องคำนวณก่อนก็นั่นแหละที่เรามาประชุมกันวันนี้ไม่ใช่เหรอเพราะเราอยากรู้ไงว่ายานมันลงจอดที่ไหนและในเมื่อทุกคนอยากได้คำตอบขนาดนี้เฮริงสันก็เลยให้แคทเธอรีนคำนวณให้ทุกคนดูพอแคทเธอรีนเริ่มคำนวณไปได้สักพักหนึ่งจุดที่ลงจอดก็คือ 50.667 องศาทางเหนือแล้วก็ 77.33 องศาตะวันตกซึ่งระยะทางที่เธอคำนวณมารับรองว่าบวกลบไม่เกิน 20 ไมล์แต่ว่าตำแหน่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแคปซูลต้องเข้าทางชั้นบรรยากาศจุดนี้เท่านั้นซึ่งตัวเลขนี้เฮริงสันก็ยังคำนวณไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นทาง NASA ถึงซื้อเครื่อง IBM มาเฮริงสันก็เดินไปถามฝ่าย IBM ว่าตกลงว่าพวกคุณหาค่าคำนวณตัวเลขได้ยังเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้เรายังขาดโปรแกรมเมอร์เก่งๆอยู่เลยเอ้าแล้วยืนกันอยู่เฉยๆทำไมไม่ไปหามาล่ะแล้วหน่วยที่ IBM ต้องการก็คือโดโรธีมิเชลบอกว่านี่เป็นแค่คำสั่งชั่วคราวถ้าเกิดว่าโดโรธีตั้งโปรแกรมเครื่อง IBM เสร็จเมื่อไหร่ทีมของโดโรธีที่เป็นนักคำนวณอยู่ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปโดโรธีเธอก็ไม่รับงานถ้าไม่พาลูกน้องของเธอไปด้วยคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไอ้เครื่องนั้นต้องใช้คนเยอะแค่ไหนสุดท้ายทาง NASA ก็ต้องยอมให้แผนกคำนวณมาทำงานที่ IBM แล้วตอนนี้ปัญหาที่แคทเธอรีนเจอก็คือการที่แคปซูลเคลื่อนที่จากวงโคจรรูปไข่กลายมาเป็นการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาเรื่องนี้เรายังไม่มีสูตรคำนวณในการหาตำแหน่งเลยเฮริงสันก็บอกว่าคุณลองคิดดีๆดูก่อนก็ได้บางทีเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรใหม่ก็ได้มั้งพอคิดไปคิดมาแคทเธอรีนเธอก็นึกออกเธอก็รู้แล้วว่าจะใช้สูตรของใครดีแล้วเธอก็เลยเลือกที่จะใช้สูตรของออยเลอร์แล้วหลังจากที่แคทเธอรีนคำนวณเสร็จเฮริงสันเขาคิดว่าใช่เลยสูตรนี้แหละใช้ได้แล้วหลังจากที่มีการคำนวณซ้ำด้วยเครื่อง IBM หลายรอบ NASA ก็มีการทดสอบการบินโดยไร้คนขับ 5 ครั้งแล้วหลังจากที่ทดสอบมาถึง 5 ครั้ง NASA ก็จะให้จอห์นที่เป็นนักบินอวกาศได้ทำภารกิจนี้ถ้าเกิดว่าภารกิจนี้สำเร็จจอห์นก็จะเป็นนักบินอวกาศคนแรกของอเมริกาที่สามารถบินรอบวงโคจรรอบโลกได้สำเร็จและเนื่องจากตอนนี้ NASA มีเครื่อง IBM แล้วเฮริงสันก็เลยต้องมาแจ้งข่าวร้ายกับแคทเธอรีนเพราะว่าแผนกนี้ไม่ต้องการนักคำนวณอีกส่วนแคทเธอรีนเธอก็เข้าใจตอนนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปมากและส่วนเธอก็แค่คนคิดเลขเก่งคนหนึ่งแล้วแคทเธอรีนเธอก็ต้องกลับไปทำงานที่แผนกเดิมของเธอจนกระทั่งมาถึงวันที่จะปล่อยตัวยานเมอร์คิวรีเฮริงสันเขาก็ลองเช็คค่าจากเครื่อง IBM ดูเขาก็สงสัยว่าทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกับเมื่อวานเนี่ยหรือว่าไอ้เครื่องนั้นมันคำนวณพลาดพอก็ลองเช็คตัวเลขดูอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าใช่เลยเหมือนว่าเครื่องมันจะคำนวณพลาดจริงๆเฮริงสันก็เลยต้องโทรไปบอกเรื่องนี้กับจอห์นก่อนจอห์นก็คิดว่าถ้าไอ้เครื่องนั้นมันมีปัญหามากงั้นก็ให้ผู้หญิงคนนั้นที่คิดเลขเก่งๆมาช่วยดิถ้าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเขาไปได้เขาก็จะไป เฮริงสันก็เลยให้ลูกน้องไปตามแคทเธอรีนมาเธอต้องมาตรวจเส้นทางการเดินทางของจอห์นว่าไปได้ไหมถ้าตรวจสอบไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปไหนกันเลยลูกน้องของเฮริงสันก็รีบวิ่งมาที่ตึกของแคทเธอรีนแล้วพอมาถึงที่ห้องนี้ทุกคนก็กำลังดูรายการถ่ายทอดสดปล่อยตัวยานอวกาศอยู่เลยเขาก็บอกกับแคทเธอรีนว่าช่วยคำนวณพิกัดการปล่อยตัวของจอห์นให้หน่อยแคทเธอรีนก็งงว่านี่กำลังจะปล่อยตัวกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้เธอก็ไม่อยากตั้งคำถามเยอะเธอก็เลยรีบคำนวณพิกัดการปล่อยตัวก่อนแล้วตอนนี้ทางสำนักข่าวก็รายงานว่าตอนนี้ทาง NASA กำลังตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายว่าสามารถปล่อยตัวยานเมอร์คิวรีได้หรือไม่แล้วพอแคทเธอรีนคำนวณเสร็จจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปที่ตึกควบคุมพอวิ่งมาถึงที่นี่เธอก็นึกว่าเธอจะได้เข้าไปข้างในพวกนี้มันก็แค่เอาเอกสารของเธอแล้วก็ให้เธอกลับไปที่เดิมแคทเธอรีนก็จะร้องไห้และกูโดนอีกแล้วแล้วพอเธอกำลังจะเดินกลับเฮริงสันก็เรียกให้เธอเข้ามาข้างในเลยแล้วก็เอาป้ายชื่อไปแขวนไว้ด้วยและก่อนที่จะเริ่มปล่อยตัวเฮริงสันเขาก็โทรคุยกับจอห์นว่าพิกัดที่จะให้จอห์นกลับมาที่โลกก็คือ 16.11984 องศาลัติจูดแล้วก็ลบ 165.2356 ลองติจูดสรุปเลยลองเช็คพิกัดครั้งนี้แล้วการปล่อยตัวถือว่าผ่านแล้วจากการตรวจสอบจุดลงจอดก็ถือว่าถูกต้องแล้วเฮริงสันเขาก็พูดอีกว่าแคทเธอรีนสามารถคำนวณจุดทศนิยมได้ดีกว่าไอ้ก้อนกระป๋องอันนั้นอีกจอห์นเองก็ฝากขอบคุณแคทเธอรีนด้วยเพราะว่าเขาเชื่อในตัวเลขที่แคทเธอรีนคำนวณมาอยู่แล้วแล้วพอทุกอย่างพร้อมทั้งหมดทาง NASA ก็เริ่มนับถอยหลังในการปล่อยตัวแล้วจากนั้นยานเมอร์คิวรีก็พุ่งออกไปนอกโลกการปล่อยตัวก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วนอกจากนี้ยานเมอร์คิวรีก็เข้าสู่วงโคจรของโลกได้ตามปกติเพราะงั้นกว่าที่ยานจะบินรอบโลกครบ7รอบพวกเราจะมีเวลาเหลืออีก10ชั่วโมงครึ่งและส่วนแคทเธอรีนตอนนี้เธอก็ดีใจที่เธอเป็นส่วนหนึ่งในการปล่อยยานได้สำเร็จและส่วนทางด้านโดโรธีตอนนี้มิเชลเธอก็เดินมาบอกว่าทางด้าน IBM ต้องการคนเพิ่มแล้วก็จะให้คนมาอยู่ที่นั่นถาวรเลยซึ่งทีมที่ต้องการก็น่าจะมีประมาณ30คนสรุปโดโรธีกับทุกคนในแผนกนี้ก็ไม่ต้องตกงานอีกเพราะว่าทุกคนจะได้ย้ายไปทำงานที่แผนก IBM และด้วยความเก่งของโดโรธีมิเชลเองก็ต้องยอมรับในตัวเธอเหมือนกันแล้วหลังจากที่จอห์นบินรอบโลกมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้สัญญาณเตือนมันก็ดังขึ้นซึ่งทาง NASA เองก็ได้รับสัญญาณเตือนเหมือนกันมันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าก่อการความร้อนมันจะหลุดออกมาพอก็บอกว่าเราควรพาจอห์นกลับเข้ามาดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานกว่านี้จอห์นจะโดนย่างตอนที่กลับมาที่โลกเฮริสันเขาก็เลยบอกว่างั้นให้บอกจอห์นว่าห้ามทิ้ง retro package เด็ดขาดมันจะเป็นตัวช่วยยึดแผ่นกันความร้อนเอาไว้ก่อนที่จอห์นจะมาถึงจุดชั้นบรรยากาศของโลกจอห์นก็งงว่าไม่ให้ทิ้งนี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยทางเฮริสันก็บอกว่าไม่ต้องบอกข้อมูลอะไรทั้งนั้นจากนั้นก็ให้จอห์นกลับมาที่ชั้นบรรยากาศก่อนแต่พอคุยไปคุยมาจอห์นก็รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเขาเองก็ไม่อยากพูดตรงนี้เหมือนกันเพราะงั้นเขาต้องผ่านชั้นบรรยากาศของโลกมาให้ได้ถ้าเกิดว่าแผ่นกันความร้อนหลุดออกไปหมดมันจะทำให้จอห์นบังคับยานอวกาศของเขาไม่อยู่แล้วมันก็จะทำให้จุดลงจอดคลาดเคลื่อนซึ่งไม่แน่ก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยพอจอห์นเริ่มเข้าใกล้ชั้นบรรยากาศของโลกตอนนี้การสื่อสารของเขาก็เริ่มติดขัดแล้วยานอวกาศของเขาก็เริ่มมีความร้อนมากขึ้นที่เหลือทาง NASA ก็ทำได้แค่ลุ้นอย่างเดียวว่าจะรอดไหมเพราะว่าตอนนี้พวกเขาติดต่ออะไรกับจอห์นไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ NASA อย่างเดียวที่ลุ้นว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหม ประชาชนทุกคนเองก็ลุ้นเหมือนกัน NASA ก็พยายามติดต่อกับจอห์นเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะติดต่อไปยังไงจอห์นก็ไม่ตอบกลับมาเลย ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหมดหวังกันหมด แล้วอยู่ๆเรดาร์มันก็จับสัญญาณได้ จากนั้นจอห์นก็ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าเขาปลอดภัยดี ทุกคนก็ดีใจกันหมดที่ภารกิจสำเร็จ ที่เหลือก็แค่ลงจอดตามที่พิกัดที่แคทเธอรีนบอกเอาไว้ และสุดท้ายจอห์นก็ทำการลงจอดยานอวกาศได้สำเร็จ แล้วหลังจากภารกิจนี้จบไปได้ด้วยดี เฮนริสันเขาก็เดินมาถามแคทเธอรีนว่าคุณคิดว่าเราจะไปดวงจันทร์ได้ไหม เธอก็บอกเลยว่าแน่นอนเราต้องไปถึงอยู่แล้ว และจากภารกิจครั้งนี้ก็คือจอห์นสามารถบินรอบโลกได้3รอบจากภารกิจที่ตั้งไว้7รอบ และเนื่องจากภารกิจครั้งนี้สำเร็จ มันก็เลยเป็นแรงผลักดันทำให้ NASA ส่งยานอวกาศขึ้นไปดวงจันทร์ได้สำเร็จ และส่วนแมรี่แจ็คสันเธอก็เป็นผู้หญิงผิวสีคนแรกที่เป็นวิศวกรการบินของ NASA และส่วนโดโรธีเธอก็กลายเป็น supervisor ผิวสีคนแรกของ NASA แล้วก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญฟอร์แทนสาขาคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วเธอก็ถูกยกให้เป็นคนที่อัจฉริยะที่สุดใน NASA คนหนึ่ง และส่วนแคทเธอรีนเธอก็ได้เป็นคนคำนวณวงโคจรของยานอพอลโล 11 ที่เดินทางไปที่ดวงจันทร์ และในปี 2016 NASA ก็ได้สร้างตึกและตั้งชื่อตึกนี้ว่าแคทเธอรีนเพื่อเป็นเกียรติและผลงานของเธอเอง แล้วเรื่องทั้งหมดก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ